สวัสดีครับ ฝนตกแล้วครับทุกคน เราต้องรีบทำหลังคาแล้วครับ วันนี้เราจะเร่งสร้างบ้านกันครับ ตอนนี้น้องไบร์ท
เราต้องป้องกันของเล่น
เอาเหรอ
ใช่
โอเคโอเค นี่คือกล่องป้องกันนะครับ นี่ ตอนนี้เราเหมือนมีหลังคาแล้วนะ เป็นหลังคาใส อุ้ยทุกคน นี่คือของเล่นรูปทหารตอนเด็กๆ ที่พ่อแบงค์เล่นเลยอ่ะ เนี่ย อู้แล้วของเล่นตัวเนี้ย ถ้าเปียกฝนมันจะเสียเลยนะ เราต้องรีบทำให้ได้ ตอนนี้น้องไบร์ททำกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ครับ โอเค เราต้องรีบสร้างนะครับ โอเค เกมนี้เราได้ฝึกคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยเนี่ย นั่นแหละไบร์ทถูกต้อง โอเค นี่แหละบิง บิงทำได้ไหม บิงช่วยกัน
บิงบิง
บิงช่วยวางข้างบนหน่อย
ข้างบนเหรอ
ไม่บิงบิงต่อตรงนี้ต่อตรงนี้
อ๋อยังเหรอ มีช่องว่างอยู่บิง ตอนนี้เราเริ่มทำเป็นวงแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ตอนนี้ไบร์ทเข้าอยู่ข้างในต่อก่อนเลยอ่ะ
มันไม่มีอะไรแล้วอะ
อ้าว แล้วเราต้องทำยังไงล่ะครับ
ไม่เหลืออีก2 อัน
โอเค เริ่มต่อได้แล้ว เก่งมากบิง ใกล้แล้ว ใกล้จะปิดหลังคาได้แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้ระวังทหารกี่ตัวแล้ว มีทั้งหมดกี่ตัว
2 ตัว
2 ตัว แล้วตุ๊กตากำลังจะมาเหรอ
พร้อม
พร้อมแล้ว ทุกคนเตรียมตัวนะครับ ทุกคนตุ๊กตาจะมาแล้ว
นี่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เขาเดินมาแล้ว เขาจะมาเจอกับตุ๊กตาทหารของเรา
มันเดินช้าจัง
ใช่ใช่รอแป๊บนึง
เราวิ่งเล่นได้เลย
นี่เราอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงนี้เขาจะเดินมาแล้ว
เราอยู่ตรงนี้ มาแล้ว
อยู่ข้างบนเลย
ดูดิเขาจะทำอะไร อ
เว้ย
ุ้ย ทหารเรายิงไปแล้ว
เย้
เราชนะ ยกที่1เราชนะ
เราได้อีกไหมไม่ได้
เอาขึ้นต่อไปเอาขึ้นต่อไป
ต่อเลยไหม ขึ้นต่อไปครับ ยกที่2แล้วนะ ยกที่2แล้วนะ แต่ทุกคนเราสร้างเกราะป้องกันไว้ได้แข็งแกร่งแล้วนะ ใช่
แข็งแกร่งยังไง
แข็งแกร่ง แต่ว่าถ้าเขามาเยอะกว่านี้เราอาจจะสู้ไม่ได้ เดี๋ยวเราดูก่อน ตอนนี้จะสู้ได้ไหม
ดูสิ
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยมี4 ตัว
มี สี่ตัว
อุ้ยเขาฟันแล้ว
มันฟัน
เขาทำลายกรงเราแล้ว
เราต้องรีบหนีไปที่อื่นก่อน
อุ้ย ไม่ เราสู้ได้ไม่ต้องหนี เราสู้ได้
เย
เห็นไห้ม บอกแล้วเราสู้ได้ เอาอีกทีหนึ่งไหม
โอเค
เอาอีกทีหนึ่งขึ้นที่ 3 ใช่
ของเรายังไม่พัง
เรายังไม่พัง ไป เอาครับ
โอ้ยหก
6 ตัว
ไหนหนึ่ง
มาแล้ว ทหารเรา
อีก5 ตัว
ข้างหลัง
6 ตัว
6 ตัว ทหารเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ย9เลยเหรอเรา
เขามี9ชีวิตเลยอะ
ได้แค่ 5เอง
โอ้มาเยอะมาก ไบร์ทหันไปดูสิ ไบร์ทหันไปดูเขาต่อสู้กัน เราจะสู้ได้ไหม อุ้ย อุ้ย เราจะโดนแล้วว่ะ โอ้ย
ตายไปหนึ่งตัวแล้ว
เราโดนลุมแล้ว
ว้าย
เราได้แค่ขึ้นที่สาม
อุ้ย เราพลาดเปล่าเอ้าทำไมเราชนะอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ขึ้นที่สามเรายังไม่ผ่าน
อ๋อเราตายทุกคนพ่อรู้แล้ว
งั้น
เราเสร็จสมบูรณ์ไปสองแล้ว
บายพ่อรู้แล้วเราต้องสร้างกรงไว้ข้างล่าง
พ่อ
หนูเอากรงมาไว้ข้างล่างให้หมด
รู้แล้ว
หนูเอากรงมาไว้ข้างล่างบายเชื่อพ่อ
กงอะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้ย้ายมาตั้งข้างล่างเป็นวงกลม เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวป้องกันใหม่ครับ พ่อแบงค์จะบอกสูตรนะครับสูตรนี้แหละชนะแน่ มา
โล
ลองเลยดูดิจะผ่านไหม ตอนนี้นะครับเป็นการทำเกาะกำบังแบบสูตรของพ่อแบงค์
โลแล้ว
พ่อแบงค์คิดว่าจะผ่านได้ไหม
อ๋อ มันตีข้างล่างไม่ได้
ใช่ดูสิ
หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมา6ตัวเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
มาแล้วครับทหารเราจะสู้ได้ไหมถ้าสู้ไม่ได้อะเดี๋ยวพ่อแบงค์
ตอนนั้นมันวิ่งมาเลยอะ
จะซื้อกล่องเพิ่ม
ได้เหรอ
ใช่ มาครับมาครับ มาแล้วมาแล้ว
มันฟันดาบได้
มาแล้ว
มันไม่ฆ่าเราหรอกพี่ไบร์ทเราอยู่เฉยได้เลย
โอ้เราสู้ไม่ได้อะถึงเรามี2ชั้นแต่เราก็ยังสู้ไม่ได้ กล่องเราไม่พอ มาซื้อของเพิ่มเลยกดเลย
นั่นไง
ได้แล้วใช่บิงเก่งมาก
เย่เราได้ของเพิ่ม
เราต้องใช้ของที่อยู่ในกล่องอ่ะ
เราได้ของเพิ่มแล้ว
เฮ้ยเราได้ของเพิ่ม
ใช่ อ่ะเราสร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่
เรามาสร้างกันต่อ เดี๋ยวเอาก่อน
เดี๋ยวสร้างทีละคนนะบิงรอแป๊บนึงแล้วก็ทหารตั้งเลย ทหารตั้งอย่างนี้ แล้วใบก็ทำ ปิดตรงนี้ ใบของหมดยัง
หมดแล้ว
อ่ะสู้เลยครับตอนนี้บ้านใหม่ของเราใหญ่กว่าเดิมยังไงพ่อก็คิดว่าชนะ
พร้อม
ยังไงก็ชนะมีปืนด้วยมั้งเนี่ยอันนี้คือปืนมั้ง
ได้ ได้ อาจจะใช่ปืนอันนี้เป็นกาว
ใช่มันคือปลา
ใช่
1
ตอนนี้เราพร้อมมากพร้อมไหม
3 ตัว
พร้อม
พร้อมมาก
4 5 6 ตัว
ถ้าเราผ่านอีกด่านหนึ่งอะเราก็จะได้อีกนะแต่เราต้องผ่าน
ใช่มาแล้วสู้แล้วสู้แล้วอุ้ยไม่มีใครเข้ามาทำเราได้เพราะเรามีทหาร4คน
เว้ย
ว่ายว่ายว่าย
ไม่มีใครเข้ามาได้ครับ ไม่มีใครเข้ามาได้อุ้ยแต่เขาก็ทำลายได้นะแต่เขาก็ตายหมด เย
เย้
้ชนะไหม
ชนะ
ชนะผ่าน
เราได้3ด้วย
ถ้าเราเห็นว่าทหารเข้ามาตรงไหนอะแสดงว่าตรงนั้นเป็นรูรั่วเราต้องรีบไปสร้างให้แข็งแกร่งมาแล้ว มาแล้วไม่มีใครเข้าไบร์ทดูแบบนี้แหละ
นี่ตัวนี้
เฮ้ย ใช่
ยังต้องดูที่มันเข้าถึงอะเข้าทางไหนที่เข้าถึงเราอะ
ตัวนี้ ตัวนี้
อุ้ยเข้าทางนี้ ดูสิตรงไหนอุ้ยเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้เดี๋ยวต่อไปเราต้องเติม อุ้ยเราแพ้เหรอ แพ้ไหม แพ้ไหม อุ้ยแพ้ ไม่เป็นไรทุกคนตอนนี้เราแพ้เราต้องเติมข้างนี้ใช่ไบร์ทเติมข้างนี้
เราต้องเติม
ไม่มีแล้ว
นี่ไบร์ทเอาอันนี้ออกเอาบนนี้ออก ใช่แล้วก็มาตั้งข้างหน้า แล้วก็เอาอันนี้ออก อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็มาตั้งตรงนี้
อันนี้ของบิง
อ๋อบิงเอานี้ออกใช่แล้วก็เอานี้ด้วย นั่นแหละบิงมีของดีอ่ะไป มาสู้
สู้สู้สู้
สู้
สู้สู้มันก็หยุดก็ สู้สู้สู้
โหมันมาเข้าทางนี้อีกแล้วอ่ะถ้าเราไปปิดทางนู้นมันก็มาเข้าทางนี้
สู้ ปี เธอไปปิดทางนี้มันก็ไปเข้าทางนู้น เป็นอะไรก็ไม่รู้
โหทุกคนเราแพ้3ตาติดเลย อ่ะลองดูตานี้แหละอีกครั้งหนึ่งถ้าตายก็พ่อก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว ตานี้จะเป็นการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งครับ
งวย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 
เขาจะปล่อยทหารมาอีกแล้ว ทหารมาเยอะมากอ่ะเรามีแค่4คนไงทหารเราน้อยไปหน่อย
งวย งั้นถ้าเราไม่ผ่านเราจะไม่ได้กล่องนะ
ใช่แต่ตานี้ขอให้ผ่านที
ใช่
อ้าวแล้วทำไมอันนี้มันอยู่ข้างบนเนี่ย
ก็มาอยู่บนทหารไง
อยู่บนทหารเหรอ
ใช่
ใช่พ่อเป็นคน
อ้าวเราวางผิด
พ่อเอามาวาง
วางอ่ะ
ใช่เราพ่อจะวางตรงนี้ เนี่ยวางตรงนี้ อยู่ข้างบนมันไม่ได้ใช้ เฮ้ยเราอาจจะได้เฮ้ยตานี้อาจจะได้นะพ่อแบงค์คิดว่า
ใช่ มันฆ่าไม่ถึง
โอ้ยังไม่ผ่าน โอ้ย2 3 2โอ้โหนิดเดียว นิดเดียวเอง นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรโอ้โห ทุกคนครับเราไม่ผ่านเลยเนาะเกมนี้มันยาก งั้นสำหรับคลิปนี้เรา
พี่บายเป็นคนเลือก
ต้องเปลี่ยนเกมดีกว่าเนาะไบร์ทเนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไว้ด้วยนะบ๊ายบาย